รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Talk Today
สนับสนุนรายการโดย ไอคอนสยาม ข้าวตราฉัตร ซี พี แรม จ่าวิรัตฟู้ด
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Talk Today นะคะ เราพบกันทุกวันจันทร์ในช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้นะคะ บรรยากาศดีๆแบบนี้กับร้านอาหารสวยๆค่ะ วันนี้กรอยู่ที่ร้านบรรยากาศนะคะ อยู่ที่ซอยประดิพัทธ์สิบค่ะ ร้านนี้เนี่ยบรรยากาศดีแล้วก็ชิลเหมือนเรามารับประทานอาหารอยู่ที่บ้าน สมกับชื่อร้านที่ชื่อว่าบรรยากาศเลยนะคะ อาหารที่นี่นะคะเป็นอาหารไทยเลยค่ะคุณผู้ชม แต่ที่เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยคือการจัดจานผักดอกไม้แต่ละอย่างที่อยู่ในจานเนี่ยเขามีวิธีการจัดจานที่เป็นศิลปะ แล้วก็สวยงามมากๆ รวมทั้งนะคะบรรยากาศของร้านทั้ง indoor แล้วก็ outdoor สวยและน่าถ่ายรูปมากๆเลยค่ะ วันนี้ Talk Today มีอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างไปติดตามเลยนะคะ Talk of the Town ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเครื่องประดับสวยๆนะคะ จากชินติล่าโจยาลีซึ่งเป็นผู้ที่นำเข้าแล้วก็จำหน่ายแบรนด์อิตาเลียนจิวเวลรี่มากกว่า ยี่สิบ แบรนด์เลยนะคะคุณผู้ชม ล่าสุดนะคะได้เปิดตัวคอลเลกชัน Panorama U จากแบรนด์โฟเป้ค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาเก่าแก่มากในอิตาลีมากกว่า เก้าสิบ ปีนะคะ ซึ่งมีตำนานนะคะมาจากช่างทำทองในอิตาลีด้วย น่าสนใจขนาดไหนไปติดตามค่ะ
ชินติล่านะคะนำเข้า ยี่สิบ แบรนด์จากอิตาลี เราเป็น Multi Label Fine Jewelry นะคะ ร้านอยู่ที่สยามพารากอนชั้น M ค่ะ ก็วันนี้แพมจะมาเปิดตัว โฟเป้ คอลเลกชันใหม่ เรียกว่า Panorama U Panorama U เป็นคอลเลกชันแรกที่เราเราอนุญาตให้ลูกค้ามีส่วนร่วมและทำ personalization ด้วยค่ะ โฟเป้นะคะ เทคนิคของเขาก็คือ Flexit Flexit คือกำไลที่ยืดได้ flexible ทำด้วยทอง สิบแปด เค ทั้งเส้นนะคะ ก็คือสปริงข้างในก็เป็นทอง สิบแปด เค เช่นเดียวกัน Panorama U จะ สามารถทำให้เลือกได้ทั้งสีทองที่เป็นเส้นสาย แล้วก็ตัว alphabet เพชรสีดำ เพชรสีขาว แล้วก็ทองที่อยู่บน alphabet ด้วยค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็เรียนเชิญที่ร้านชินติราสยามพารากอนชั้น M ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมสายมูนะคะห้ามพลาดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าจะพาไปดูงานมหาคณปติ The Musical ซึ่งมีทั้งดนตรี มีทั้งความเป็นสิริมงคล มีความปัง แล้วก็มีสายมูต่างๆนะคะที่ห้ามพลาดในเทศกาลเฉลิมฉลองคเนศจตุรถีที่ทาง Fortune Town เขาจัดขึ้นค่ะ ไปดูกันเลยค่ะว่าจะปังขนาดไหนค่ะ
ร่วมเฉลิมฉลองปีที่ สอง ของมหาคณปติคเนศจตุรถีในธีมงาน The Musical ที่ผสานศิลปะการแสดงไทยและดนตรีนานาชาติ กับการแสดงสุดอลังการที่นำนักแสดงนักดนตรี และทีมงานกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต มาร่วมเฉลิมฉลองในวันสิริมงคล อันทรงคุณค่าทั้งทางด้านพิธีบูชาพระพิฆเนศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ทั้งศาสตร์ไทยและอินเดียโบราณค่ะ
สำหรับงานในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานที่ ส่งท้ายในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถีนะครับและเราก็ได้อัญเชิญองค์พระพิฆเนศซึ่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสาร มาให้กับทุกๆท่านเนี่ยผู้ศรัทธาเนี่ยมา อธิษฐานจิตกันด้วยครับซึ่ง การรังสรรค์องค์พระพิฆเนศนี้เนี่ยเกิดจากพี่หยอดนะครับแล้วก็พี่หนึ่ง แล้วก็พี่ปิสามท่านนี้เนี่ยเป็นผู้ที่ร่วมกันรังสรรค์ขึ้นมาก่อนอื่นเลยต้องขอบคุณที่สุดเลยคือทาง ซี พี Land นะครับ ที่ได้กรุณา ให้สถานที่กับพวกเราในการจัดงานเดี๋ยวปีหน้าเราพบกันใหม่
การเฉลิมฉลองพิธีคเนศจตุรถีเทศกาลยิ่งใหญ่ที่สุดของการประกอบพิธีบูชาพระพิฆเนศซึ่งเชื่อกันว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านเสด็จลงมาเพื่อประทานพรและความสิริมงคลให้แก่ผู้บูชาในช่วงเวลานี้ของทุกปีค่ะ
คุณผู้ชมคะกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เขาเปิดตัวรายการใหม่ที่น่าสนใจมากชื่อว่ารายการเสน่ห์ไทยที่จะเป็นการรวบรวมวัฒนธรรมประเพณีไทยๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอาหารไทยค่ะและจะทำให้คุณผู้ชมนั้นหลงรักเมืองไทยกันมากขึ้นด้วยไปติดตามค่ะ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ร่วมกับบริษัท Top News Digital Media จำกัด เปิดตัวรายการวาไรตี้สุดพิเศษ เสน่ห์ไทย ผ่านพิธีกรอารมณ์ดี กนก ธีระสันติสุข ภายใต้แนวความคิด Thailand Soft Power เสน่ห์ไทยครองใจโลกค่ะ
ในการสนับสนุนโครงการในครั้งนี้เนี่ยเรามุ่งหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่ารายการเสน่ห์ไทยจะเป็นตัวกลางนะครับทำหน้าที่เป็นสื่อที่จะช่วย สื่อสารพลังแห่งวัฒนธรรมของไทยออกสู่สายตาชาวโลกครับวัฒนธรรมของไทยที่แฝงอยู่ในทั้งอาหารเครื่องแต่งกายสถาปัตยกรรมนะครับแล้วก็อาหารการกินต่างๆเนี่ย จะถูกถ่ายทอดออกมาอย่างมืออาชีพแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าจะนำไปสู่การพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยต่อไปในอนาคตครับในเชิงของการสร้างมูลค่าเพิ่มครับผม
เสน่ห์ไทยพร้อมแล้วที่จะพาทุกท่านไปพบกับเสน่ห์แบบไทยๆ ที่ยิ่งดูแล้วจะยิ่งหลงรักเมืองไทยมากกว่าเดิม และจะเป็นอีกหนึ่งฟันเฟืองสำคัญ ในการสร้างความภาคภูมิใจในความเป็นไทยมากขึ้น อีกทั้งยังส่งผลไปยังแนวความคิดของคนรุ่นหลังให้ร่วมกันสานต่อสิ่งดีๆต่อไปค่ะ
และสำหรับน้อง ๆ ที่ชอบเต้นห้ามพลาดกับการประกวดนี้นะคะ To be number one Teen Dancersize Thailand Championship ค่ะ
กรมสุขภาพจิตเชิญชวนเยาวชนคนรุ่นใหม่สมัครเข้าร่วมแข่งขัน To be Number One Teen Dancersize Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ชิงถ้วยพระราชทานจากทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ซึ่งจะทำให้คนรุ่นใหม่กล้าคิด กล้าทำ กล้าแสดงออก มีจิตอาสาและมีค่านิยมเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งพายาเสพติดค่ะ
เอ่อเนื่องจากว่าเราทำคัดเลือกมาจากจังหวัด ดังนั้นง่ายที่สุดเนี่ยก็ไปติดต่อที่จังหวัดคือเราจะมีสาธารณสุขจังหวัดของทุกจังหวัดเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการรับสมัครแล้วก็คัดเลือก สามารถติดต่อได้ที่กรมสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็บริษัท เอ ไอ ซึ่งเป็นผู้จัดในนามของโครงการค่ะ
ก็อยากให้เข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับ มีเวทีมีโอกาสให้ให้ทุกคนแสดงออกนะครับ แล้วก็ พัฒนาต่อยอดไป ถ้าเขาอยากพัฒนาตัวเองให้ให้ดียิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตครับผม
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันต่อนะคะ Talk Today Talk to you คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงผู้สูงอายุแล้วต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้ผู้สูงอายุนั้นเรียกได้ว่าสามารถที่จะทำอะไรได้อีกเยอะแยะเลยนะคะ แต่แบบนี้ค่ะ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ เขาก็เลยจัดงานมหกรรมวันผู้สูงอายุสากลปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อที่จะสร้างพื้นที่ให้คนต่างวัยนั้นได้มีความสุขร่วมกันค่ะ
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดงานมหกรรมวันผู้สูงอายุสากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิดชาญชลา คนต่างวัยหัวใจเดียวกัน Across Generations เพื่อสร้างความเข้าใจระหว่างคนต่างวัย ให้รับรู้ถึงความแตกต่างและสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ผู้สูงอายุทุกท่านในประเทศไทยนั้นล้วนแล้วแต่ผ่านประสบการณ์มามากมาย ทุกท่านเป็นผู้ที่มีศักยภาพในการที่จะเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของสังคมไทย แล้วก็จากนี้ไปครับ เราจะเสริมศักยภาพของผู้สูงอายุของประเทศไทยครับ ให้เป็น กลุ่มคนที่เป็นกำลังหลัก เป็นกำลังที่จะคอยสนับสนุนคนรุ่นต่างๆ ในสังคมไทย เพราะว่าการที่สังคมไทยจะเดินไปข้างหน้าได้นั้น คนทุกๆ กลุ่มครับจะต้องเดินไปด้วยกัน ไม่ใช่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับ ดังนั้นวันนี้ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับผู้สูงอายุทุก ๆ ท่าน ในการที่จะใช้ชีวิตนะครับ เรียกว่าสูงวัยอย่างไรให้มีความสุข แล้วก็สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรง เติบโตไปด้วยกันกับทุกๆเจเนอเรชันในประเทศไทยนะครับ
กระทรวงพม.จะขับเคลื่อนนโยบายด้านผู้สูงอายุด้วยศูนย์บริบาลผู้สูงอายุในชุมชนที่ตั้งเป้าจะให้ลูกหลานกลับมาดูแลคนในชุมชนของตนเอง ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้ผู้สูงอายุมีความสบายใจ และจะเป็นกำลังสำคัญในการประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน อีกทั้งทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขทั้งสุขภาพกายและใจที่แข็งแรง เติบโตไปด้วยกันกับทุกช่วงวัยค่ะ
คุณผู้ชมคะ ซี พี แรม เนี่ยเขาเล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้สูงอายุ แล้วก็เห็นว่าตลาดผู้สูงอายุนั้นกำลังเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ได้ทำอาหารออกมานะคะ ในคอนเซปต์ที่ชื่อว่าเคี้ยวง่ายย่อยง่ายนั่นเองสำหรับผู้สูงอายุโดยเฉพาะสามารถหาซื้อได้ทั้งตามโรงพยาบาลห้างสรรพสินค้าและร้านสะดวกซื้อค่ะ
ซี พี แรม ยกระดับขีดความสามารถอุตสาหกรรมอาหารไทยด้วยเทคโนโลยีอาหารและโภชนาการ ประกาศเปิดตัวกลุ่มสินค้าใหม่ ภายใต้ตราสินค้า Creator อาหารกลุ่มใหม่สำหรับผู้สูงอายุและผู้บริโภคที่นิยมบริโภคแบบเคี้ยวง่าย ย่อยง่าย ตอบโจทย์สังคมสูงอายุในประเทศไทยและทั่วโลกที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ
ในขณะที่ประชากรไทยเราตอนนี้ก็มีผู้สูงอายุเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ มากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ เราก็เลยมีแนวคิดในการทำอาหารเพื่อคนกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุเป็นการเฉพาะครับ เบื้องต้นนะครับเราออกครั้งแรกนี้ก็มี ห้า เมนูด้วยกันนะครับ ก็จะวางจำหน่ายอยู่ในพวกโรงพยาบาลนะครับสถานร้านสะดวกซื้อแล้วก็ โมเดิร์นเทรดต่างๆนะครับ
ที่ผ่านมา หลาย ๆ ปีเนี่ยเพิ่งจะเริ่มต้นมามีสักปีสองปีเนี่ยที่เราเริ่มนึกถึงสังคมผู้สูงอายุขึ้นมาแล้ว ผมก็ขอขอบคุณ ซี พี RAM นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Creator ด้วย ซึ่งจริง ๆ แล้วก็ไม่ใช่เป็นอาหารทางเลือกสำหรับใครคนใดคนหนึ่งเลย ทานได้หมดทั้งครอบครัวละครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ
ครีเอเตอร์ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ปลอดภัยมั่นใจทุกขั้นตอน โดยขณะนี้ได้ออกมาวางตลาดแล้วผ่านช่องทางของโรงพยาบาล ห้างค้าปลีกสมัยใหม่ และร้านค้าผลิตภัณฑ์สุขภาพชั้นนำทั่วประเทศเร็วๆนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ Duck Donuts ค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์โดนัทชื่อดังจากสหรัฐอเมริกานะคะกำลังเข้ามาเปิดตัวในเมืองไทยแล้วไปดูกันว่าสาขาของเขาอยู่ที่ไหนค่ะ
Duck Donuts is very unique because we make everything fresh to made, import all the main ingredients directly from the States. So the quality, the taste is uh, same as the uh, original flavor. Uh, you'll never get a cold donut or dry donuts at Duck Donuts. So we're, uh, we're located in Siam Discovery, M floor, right next to the B T S walkway. Our operating hours are ten to ten every day. So please, uh, feel free to come and, uh, enjoy our donuts.
The People สื่อออนไลน์ที่นำเสนอเนื้อหาสร้างสรรค์จากเรื่องราวของคนแบบเจาะลึกในทุกแง่มุมจนถึงบทวิเคราะห์วิธีคิดของบุคคล ผู้ที่มีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงสังคมจากอดีต ปัจจุบันจนถึงอนาคต ได้จัดงาน Shall We Sleep ถอดรหัสลับการนอน เพื่อนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
เรามองเห็นว่าเรื่องการนอนเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสำหรับคุณภาพชีวิตของผู้คนในยุคปัจจุบัน นอนอย่างมีคุณภาพเพื่อนะครับสร้างชีวิตที่ดี และก็ผลักดันประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยครับ อย่างที่ทราบกันครับว่ามีรายงานวิจัยมากมายที่ยืนยันครับว่าการนอนไม่เพียงพอมีผลกระทบในด้านลบ แต่ถ้าเป็นการนอนที่เพียงพอแล้ว ก็จะมีผลกระทบในทางบวกนะครับเกิด Impact ที่ดีกับองค์กรที่เราทำงานอยู่รวมทั้งประเทศชาติด้วยครับ
โดยในงานนี้ได้มีผู้เชี่ยวชาญจากสาขาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการนอน มาร่วมถ่ายทอดแนวทางการแก้ไขปัญหาที่จะช่วยให้นอนหลับได้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาหลี เค ที โอ นำทัพสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีการท่องเที่ยวผนึกความร่วมมือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผู้ประกอบการท่องเที่ยวในไทย และ Venture Capital ชั้นนำของไทย จัดฟอรัมความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวเกาหลีและไทย Korea Thailand Tourism Startup Cooperation Forum เดินหน้าลงนามข้อตกลงทางธุรกิจ ผลักดัน Smart Tourism ของเกาหลี เตรียมพร้อมขยายฐานการท่องเที่ยวเกาหลีสู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
우리 한국의 우수한 테크 기업, 어, 태국 아이알을 통해서 어, 자금 조달도 하고 태국 산업의 관광 산업의 디지털 전환 사업에 큰 조력자 역할을 할 것으로 기대됩니다. 한국의 우수한 디지털 컨텐츠가 태국의 관광 산업을 만날 때 우리 태국의 관광 산업도 한층 더 성장할 것으로 전망합니다. 그동안 내수용으로만 여겨졌던 우리의 관광 산업이 이제 수출의 활로를 통해서 더욱더 세계로 진출하는 우리나라 테크 기업 또 태국의 관광 기업이 양측이 동반 성장할 것으로 기대됩니다. 우리 한국관광공사는 문화체육관광부와 더욱더 협력해서 어, 태국과 한국과 관광산업 증진에 노력할 것을 약속드립니다. 고맙습니다.
เค ที โอ ได้ร่วมกับ ททท กำหนดให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีแห่งการท่องเที่ยวระหว่างเกาหลีและไทย นำไปสู่การส่งเสริมยูนิคอร์นด้านการท่องเที่ยวค่ะ
คุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศ outdoor ของร้านบรรยากาศมีบ่อบัวอยู่ข้างหลังด้วย และนี่ก็คือเขาเรียกได้ว่าเป็นผู้รับแขกที่น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียว ช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆกันต่อค่ะ Talk Today.
Talk Together คุณผู้ชมคะงานนี้น่าไปมากๆเลยค่ะเพราะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเขาอยากจะเชิญชวนทุกๆคนค่ะไปร่วมกันสัมผัสพลังของพระจันทร์และธรรมชาติเพื่อสมดุลชีวิตที่เกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
สมาคมโรงแรมและการท่องเที่ยวเกาะพะงัน ประชาชนชาวเกาะพะงัน สเตฟรายสตูดิโอ ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสมุย จัดงาน Happy Healthy พะงัน เกาะแห่งพลังจันทรา เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้การสื่อความหมายอัตลักษณ์ของเกาะพะงัน ในมุมมองใหม่ๆค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเกาะสมุยนะคะ ร่วมกับสมาคมโรงแรมและการท่องเที่ยวของเกาะพะงัน เพื่อที่จะส่งภาพลักษณ์ใหม่ของเกาะพะงัน คือที่นี่เรามีจุดเด่นอยู่ที่ full moon full moon ก็คือพระจันทร์เต็มดวง แต่ทุกคนนึกถึงพะงันก็จะนึกถึง full moon party แต่ใน full moon อันนี้นะคะ เรามีอีกหลากหลายสิ่งไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรม ความเป็นอยู่แบบเรียบง่าย ซึ่งที่นี่นะคะจะเป็นเหมือนชุมชนของหลาย ๆ กลุ่มด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม expat ที่เดินทางมาอยู่และประจำกันค่อนข้างเยอะค่ะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าพะงันเรามีอะไรดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยงามทางธรรมชาติ ที่ทะเลสวยงามจริง ๆ และเป็นที่รู้จักนะคะในหาดต่างๆ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรื่องอาหารการกินสุขภาพมาก เพราะเป็นอาหารทะเลสด ผักผลไม้ก็ใช้บนเกาะนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีเหมือนเส้นทางที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวยั่งยืนด้วย เป็นเส้นทางตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ด้วยนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ที่เราใช้ชื่อว่าพลังจันทรา เพราะมันมีอำนาจมีพลังของพระจันทร์เต็มดวง ที่ทำให้เกิดโด่งดังในส่วนของ full moon party แต่มาที่นี่แล้วเนี่ยเรามาเพิ่มพลังมาสูดอากาศบริสุทธิ์ มารับอาหารสุขภาพทำให้ ร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีเพิ่มเป็นการเพิ่มพลังกายพลังใจที่จะไปต่อสู้กับชีวิตต่อไปค่ะ แม้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปตอนนี้เรื่องโรคระบาดหายไปสถานการณ์ดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังอยากจะเชิญชวนทุกคนค่ะ ว่าการมาพะงันนอกจากมาท่องเที่ยวพักผ่อนแล้ว ยังเป็นสถานที่ทำงานที่ดีที่สุดในโลกแห่งหนึ่งเลยค่ะ
ด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องการแค่บอกกล่าวว่าพะงันของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะหลังจากที่ทุกคนจะจะรู้จักพะงันว่า Full Moon Party แต่จริงๆแล้วมี Full Moon and Many More นะคะแต่ด้วยที่ Happy Healthy นั่นหมายความว่าที่นี่ถ้าทุกคนมาเราอยากให้ทุกคนมีความสุข และมีสุขภาพที่ดีกลับไป เพราะเรามีพื้นที่ที่ทุกคนบอกว่าเป็นเกาะแห่งพลัง เป็นเกาะแห่ง energy ที่ดี เป็นเกาะแห่ง great energy ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า great energy มันมาจากธรรมชาติ คือธรรมชาติโดยล้อมรอบและธรรมชาติของผู้คนของเกาะพะงัน เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความเป็นเกาะพะงัน Happy Healthy เนี่ยค่ะเราอยากที่จะ message ตัวนี้ออกไปให้ชาวโลก และนักท่องเที่ยวคนไทยได้ทราบว่า ที่นี่เป็นพื้นที่ที่ทุกคนมาแล้วจะได้สุขภาพที่ดีและมีความสุขกลับไปค่ะ จะสัมผัสได้เลยว่าทำไมทุกคนในโลกใบนี้ที่รักสุขภาพ แล้วก็รักการที่จะหาความแรงบันดาลใจ แล้วก็ต้องการที่จะค้นหาตัวตนและความสุขที่แท้จริงเขาบอกว่าต้องมาที่นี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะมี ห้า โซน ณ วันนี้เราจะ combine ในเรื่องของสุขภาพ Full Moon Community มาด้วยกัน เพราะว่าเขาบอกว่าคนเราเนี่ยในโลกใบนี้ทุกทุกอย่างคือธรรมชาติ ธรรมชาติของสิ่งที่เราเห็นกับธรรมชาติของผู้คน มันคือตัวดึงดูดที่ทำให้ทุกคนรู้สึกมาที่นี่แล้ว มันสัมผัสจิตวิญญาณที่ดี สัมผัสเอ่อ energy ดีๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าทุกคนเปิด ทุกคนมีความสุข แล้วก็ทุกคนสามารถ sharing ก่อให้เกิด caring ได้ที่นี่ค่ะ
หลังจากโควิดเนี่ยมุมมองของนักท่องเที่ยวเนี่ยเปลี่ยนไปในเชิงการรักสุขภาพมากขึ้นนะคะ จากสมัยก่อนเนี่ยการรับรู้ของนักท่องเที่ยวทั่วไปเนี่ยจะเกาะพะงันเนี่ยจะมี จุดเด่นเรื่องของ full moon อย่างเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยในพะงันเนี่ยมันมีอะไรที่มันมีอะไรน่ารักน่ารักเยอะแยะมากเลยนะคะ เรามีความเป็นการรักสุขภาพด้วยคอนเซปต์ของเกาะพะงันตอนนี้เนี่ยเราเปลี่ยนไปเป็น happy and healthy นะคะ เมื่อก่อนเราจะมีแต่ happy ตอนนี้มันมี healthy ด้วยก็คือต้องดูแลสุขภาพองค์รวมทั้งหมดนะคะ ตั้งแต่การกินการรับประทานอาหารที่สดใหม่แล้วก็มีคุณภาพ ตอนนี้ผักผลไม้ของเราเนี่ยปลูกเนี่ยโดยไม่ใช้สารเคมีนะคะ แล้ว สิ่งที่เหลือจากจากในครัวเนี่ยตามโรงแรมเนี่ยจะเอาไปหมักเป็นปุ๋ยแล้วก็ปลูกทำเป็นสวนเอาผักมาใช้ในโรงแรมนะคะจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะพะงันมาไม่ใช่มีแค่ฟูลมูนเรามารับพลังดวงจันทร์เนี่ยได้จากกิจกรรมอย่างอื่นนะคะที่ไม่ใช่ปาร์ตี้อย่างเดียว
เกาะพะงันมีความธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ของป่า ภูเขา ทะเล หาดทราย และน้ำตกที่มหัศจรรย์ ชุมชนชาวพะงันยังมีวิถีชาวเกาะที่เป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม อาหารพื้นถิ่น ความเชี่ยวชาญที่หลากหลาย รวมถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชุมชนเหล่านี้ ทำให้เกาะพะงันคงมนต์เสน่ห์ให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมเยือนมากขึ้นทุกปีค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมที่มีความใฝ่ฝันว่าสักครั้งในชีวิตเนี่ยอยากจะไปล่องเรือนะคะในแม่น้ำไรน์ที่ประเทศเยอรมนีที่ยุโรปนะคะ ไปติดตามรายละเอียดกันได้เลยนะคะว่าจะไปล่องเรือได้ยังไงและมีรายละเอียดอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อมชดาบูรณพิมพ์นะคะ Head of Sales and Operation บริษัท Buy Now จำกัดค่ะ วันนี้อยากจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทางเรือนะคะ หลายๆท่านอาจจะเคยรู้จักการเดินทางทางเรือทางมหาสมุทร ถ้าประเทศไทยเราก็จะรับประทานอาหารบนเรือ เช่นแม่น้ำเจ้าพระยา แต่การท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่งนะคะที่แบบ เป็นความใฝ่ฝันของคนมากๆเลยคือการล่องเรือแม่น้ำในยุโรปค่ะ โดยเฉพาะแม่น้ำใน เยอรมันค่ะ แม่น้ำไรน์ ล่องเรือแม่น้ำในยุโรปเนี่ยค่อนข้างแม่น้ำเขาค่อนข้างจะใหญ่จริงๆแล้วอย่างแม่น้ำไรน์เนี่ยนะคะ ซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นภูเขาเลย แต่ของเราเนี่ยจะจะเป็นแม่น้ำในอย่างแม่น้ำเจ้าพระยาใช่ไหมคะเราก็อาจจะไม่กว้างขนาดนั้นแต่ของเขาก็ ชมทัศนียภาพแล้วก็จากเมืองหนึ่งไปอีกยังอีกเมืองหนึ่งอย่างวันนี้ที่จะมาเล่าสู่ท่านผู้ฟังก็คือการเดินทางในแม่น้ำไรน์ซึ่งเดินทางจากโคโลนแล้วก็กลับมาที่โคโลนเหมือนไปครั้งเดียวได้ไปเที่ยวสองประเทศเลยค่ะ รวมจากออกจากโคโลนมาก็มาเนเธอร์แลนด์เลย แล้วก็ล่องไปเรื่อยๆแล้วก็วนกลับมาที่ ฝั่งของเยอรมันแล้วก็ตีกลับมาที่โคโลนจุดเริ่มต้นค่ะทัศนียภาพสวยงามที่สุดถือว่าติดอันดับโลกเลยนะคะ แล้วก็ที่ชอบที่สุดเลยคือบนเรือเนี่ยของเราคือ Arosa Sina ซึ่ง Arosa Sina เนี่ยมีการใช้ระบบอยู่สองระบบระบบแรกก็คือระบบ พลังงานไฟฟ้ากับอีกระบบหนึ่งคือระบบเครื่องยนต์ซึ่งใช้ทั่วๆไปกันอยู่แล้วแล้วก็ save โลกอะค่ะเหมือนกับว่าปลอดภัยเดินทางไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเกิดคาร์บอนหรืออะไรนะคะค่ะโปรแกรมของเรานะคะหกวันห้าคืน ทุกคนอาจจะเข้าใจว่าหกวันห้าคืนจะทำอะไรบนเรือจริงๆแล้วมีกิจกรรมให้ทำมากมายนะคะ แต่แต่ละแต่ละวันต้องบอกว่าแต่ละวันเนี่ยเรือจะล่องไปจอดแต่ละท่าไม่เหมือนกันแล้วหลังจากที่ เราเดินทางในตอนกลางคืนนะคะตอนเช้าเราก็จะถึงท่าเรือแต่ละจุดลงไปดู city tour หรือบางคนก็ซื้อทัวร์เข้าไปในเมืองต่างๆนะคะแต่ถ้าอยู่บนเรือนี้ไม่ต้องกลัวเบื่อเลยค่ะช่วงกลางคืนเนี่ยมีกิจกรรมมากมายอย่างที่กล่าวไปแล้ว ชอบที่สุดก็คือคนชอบฟังเพลงแล้วก็เต้นรำเวลาที่เราชำระเงินทั้งหมดแล้วจะรวมอาหารและก็เครื่องดื่มทั้งหมดเลยนะคะ ถือว่าคุ้มค่าจริงๆแล้วก็เป็นการ ท่องเที่ยวแบบใหม่ประสบการณ์ใหม่เมื่อก่อนเนี่ยผู้คนจะคิดว่าการท่องเที่ยวทางเรือมันน่าเบื่อแต่บอกได้เลยว่าไม่น่าเบื่อเพราะเราเดินทางกลางคืนตอนเช้าเราก็ได้เที่ยวจุดต่างๆโดยเฉพาะแม่น้ำไรน์ที่แนะนำเนี่ยเพราะว่า สองฟากฝั่งสวยงามมากค่ะบางทีเอ่อเราไปไกลกว่านั้นมากกว่าหกวันอาจจะเห็นเมืองมรดกโลกหลายๆเมืองด้วยค่ะคนไทยชอบไปเที่ยวยุโรปในช่วงหน้าหนาวนะคะ แต่ที่สำคัญคนเนี่ยจะชอบไปช่วงคริสต์มาส ของเราก็แนะนำช่วงคริสต์มาสจะมี Christmas market Christmas market คืออะไร Christmas market นี่ก็คือเทศกาลเทศกาลหนึ่งนะคะที่จะมีตลาดสวยๆแล้วก็มีไฟจัดตกแต่งไว้ ที่สำคัญเนี่ยเขาจะนำของต่างๆเกี่ยวกับพระเยซูนะคะและเครื่องตกแต่งบ้านในช่วงคริสต์มาสนำมาขาย แล้วก็ซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆสู่ ผู้ใหญ่เพราะว่าช่วงคริสต์มาสจะเป็นช่วงที่ ทุกๆคนจะมารวมตัวอยู่ด้วยกันนะคะช่วงเวลาที่อยากแนะนำให้ ท่านผู้ชม ได้ไปเที่ยวกันนะคะก็คือวันที่ สามถึงแปด ธันวาคมแล้วก็ แปดถึงสิบสาม ธันวาคมล่อง หก วันนะคะ หก วัน ห้า คืนแม่น้ำไรน์อโรซาซีนาค่ะอยากจะฝากท่านผู้ชมนะคะ ที่สนใจนะคะติดสามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดที่ลงไว้เลยหรือติดต่อพวกเราชาวบายนาวก็ได้นะคะ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการ Talk Today นะคะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้านะคะ เวลาบ่ายๆเวลาดีๆ แบบนี้นะคะ ทาง PPTV HD สามสิบหก เท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้ก่อนต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ